ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับที่นี่ก็เดินทางมา บ้านสอท่อครับบ้านหยังก็ท่าน
บ้านม่วงครับ
บ้านม่วงตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่ครับรองประธานสภาเฮา กำลังนำเงินจ่ายกันอยู่ครับ เก็บเงินหนาข้อครับอันนี้เป็นเป็นขาประจำผมหนอครับซื้อขายกันตั้งแต่ง่วงแพงครับ บริการเชียงเสียงน้ำมือครับท่าน
เครื่องเสียงโต๊ะเก้าอี้
นี่ครับบริการเชียงเสียงท่านกัมปนาทหอสมบัติติดต่อได้ครับ ผู้ใดอยู่เฉียดนี่ถ้าเมือง ยูทูบ ผมก็มาหาเราได้นี่
หีบศพโลงเย็นก็มี
หีบศพร่มเย็นโล่งเย็น เบอร์โทรเบอร์ใดท่านฮะมี เอฟ ซี อยู่แถวนี้เพิ่นบ่ฮู้จัก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามห้า
สามสามห้า
สามสี่หกสอง
สามสี่หกสองเนี่ยครับโทรมาติดต่อเพิ่นได้ครับผู้ใดเมือง ยูทูบ ผมเรา เห็นมีการมีงานเสาเต็นท์เสาโต๊ะ นี่ครับ เราก็มีงัวเนื้อขายพร้อมครับเมืองเมืองกับเราได้
ใกล้กฐินแล้ว
เออหนากฐินมีเคียงเสียงไว้บริการ โรงเย็น สวยซ้ำน้ำมะกร โต๊ะนี่ครับนำเงินจ่ายกันสดๆ
เท่าไรแล้ว
<laughs> อันนี้ขาประจำผมด้วยนี่ครับส้มกันหนึ่งแดงง่วงแพงอยู่ครับ แต่เราก็ได้กำไรน้ำผมทุกตัวแล้วครับ
เจ็ดแล้วเนาะ
อืมหกพันเจ็ดร้อยเออ แมนแมนเถือกเถือกนึกว่าว่าเจ็ดพันแต่เจ็ดพันนี่ให้เกินตัวนี้มัน
ครบครับครับ
ครบเอายกมือสาธุใส่หัวนะครับลุงเอ๋มันมันคำคำคุณคุณน้ำกัน สาธุขอบคุณหลายๆครับท่าน ครับขอบคุณครับ